สวัสดีค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เงียบเหงาเหลือเกินนะคะ โซโล่ก็เงียบจริงๆ ไม่มีข่าวลือข่าวหลุดการถ่ายทำ MV มาให้แฟนๆอย่างเราได้เสพกันเลยนะคะ เอาล่ะแม้ว่าเมื่อวานนี้ MC แห่งชาติเกาหลีใต้อย่างคุณยูแจซอกเนี่ยได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในรายการที่เกาหลี ว่า LISA โซโล่มีแผนการปล่อยเดบิวต์ในเดือน 7 ปีนี้ แต่ว่าทาง YG เองก็กลับเงียบมากๆแถมงาน ANDAM Fashion Award ค่ะที่น้องลิซ่าได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสิน ซึ่งเป็นงานแฟชั่นระดับโลกในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการการันตีหรือว่า confirm ออกมานะคะ ว่า LALISA มโนบาลจะได้เข้าร่วมในครั้งนี้หรือไม่ ซึ่งเชื่อว่าเอาจริงแฟนๆแล้วก็สื่อต่างประเทศต่างจับจ้องไทม์ไลน์นี้กันพอสมควรนะคะ ว่าน้องลิซ่าเองจะได้ไปปรากฏตัวในงานนี้ไหม จนกระทั่งค่ะนักข่าวด้านแฟชั่นผู้ใช้งานท่านหนึ่งใน Twitter ซึ่งเป็นทั้งนักวิจารณ์แล้วก็ทำงานในด้านแฟชั่นที่ปารีสเนี่ยได้ออกมาทวิตข้อความโดยตรงนะคะ โดยถามว่าฉันจะได้พบลิซ่าในการประชุมแล้วก็รับประทานอาหารเย็นของคณะกรรมการในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้หรือไม่ ซึ่งงานนี้ค่ะก็เลยมีเหล่าแฟนๆนะคะ ต่างพร้อมใจกันทวิตข้อความนี้ถึง account เจ้าของงานโดยตรงว่า please make it happen รวมถึงแท็กหาทาง YG Official นะคะว่า please give a chance for LISA ให้โอกาส LISA หน่อยเหอะทำให้มันเกิดขึ้นหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ พร้อมกันนี้ค่ะก็เลยมีทั้งแฟนไทยแฟนอินเตอร์นะคะ ต่างพร้อมใจกัน mention ในทวิตนี้ว่า LISA on ANDAM Show in France พร้อมปักเทียนไขจุดเปลวไฟโดยรอบประหนึ่งแบบร่ำรอปาฏิหาริย์กันแล้วนะคะยังไงก็ขอภาวนานะคะ ให้น้องได้มีโอกาสในการไปเปิดหูเปิดตาในงานนี้นะ เพราะว่าตัวน้องลิซ่าเองก็เคยสัมภาษณ์กับทาง Elle นะคะ ว่าน้องรู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้คัดเลือกให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการอันทรงเกียรติในการแข่งขันนี้ พร้อมกับตั้งตารอคอยงานนี้แบบสุดๆนะ อันนี้ก็ขอให้ฝันของน้องลิซ่าเป็นจริงค่ะ ตามที่ได้มีการส่ง photobook บอกพ่อปีเตอร์ไปว่า see you soon ซึ่ง soon ก็คือจะต้องได้เจอกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินเอามาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ